คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย หรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
สวัสดีครับผมด็อกเตอร์แอนิโม เอ่อตอนนี้เราอยู่กับ เออตอนนี้เนี่ยชื่ออะไรครับ
ลูฟี่ ลูฟี่ ลูฟี่เวนดำ
อยู่อยู่อะไรครับอยู่อะไรครับ
ไซตามะไซตามะ
เออแล้ว
อะไร
แล้วทำอะไรทุกวันครับ
สนามชกมวย
ไปทำไมครับ
ไปไปเชียร์มวย
หึ
ไปเชียร์มวย มวย เป็น เออ เป็นมวย เป็นแบบใช้หำต่อย
ฮะอะไรนะ
มันมันจะใช้หำต่อย
เดี๋ยวเออมันเป็นยังไงครับ
มันก็จะประมาณนั้นแหละ
เออแล้วแล้วเคยไปแข่งไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เคยครับ รอยแมงป่องตอดไหน
แล้วตอนนี้มีอาชีพเสริมไหมครับ
ก็ช่วงนี้ก็ขายไข่เป็ดนะ
ไข่เป็ดแพงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
แล้วถ้าถ้าสนใจอยากจะซื้อซื้อยังไงครับ
เออ ก็มาซื้อที่บ้านเลยครับ
ไข่เป็ดคุณมันพิเศษยังไงครับคุณลูฟี่ครับ
เออ มันมันจะใหญ่ ยาว แล้วก็ใหญ่มากกว่าเดิมนะ มันใหญ่แล้วก็คุ้มมาก ฟองละร้อย
ฮะ
แผงละร้อยก็คือ แผงหนึ่งมีฟองเดียว ยี่สิบห้ามิล
มันมันไข่เป็ดหรือไข่ไดโนเสาร์ครับ
มันเป็นไข่เป็ดนะ
ถ้าถ้าสนใจอยากจะได้นี่ยังไงบ้างครับ
เออ เออ มาซื้อที่บ้านนะ
หัวปีหัวปี แซ่บบ่ครับ
เฮ้ยเฮียยางติดปาก ชาเลยวะ มีแต่แฟน
ฮะ
มีแต่แฟน
แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
เออหนึ่งเดือน
ฮะ
หนึ่งเดือน ก็ผมเพิ่งไปถอยมาจากร้านค้า เป็นชื่อฮาตาลิกัดปากกูไหมวะ
เออแล้วตอนนี้เนี่ย การอยู่การกินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กินข้าว ก็อยู่อยู่อยู่ในสังกะสีนะ แบบจะเอา เอ่อ บ้านผมนี่อยู่อยู่ตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้เลย
อ๋อและพาไปดูได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดู <laughs> เดี๋ยว <laughs> มันอะไรติดวะเออตอนนี้นะคุณทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในบ้านของลูฟี่นะครับนี่ครับ นี่จะเป็นบ้านของลูฟี่นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยครับคุณกิตติครับ นี่นะครับเป็นบ้านของลูฟี่ครับ
นี่นี่เป็นที่นอนผมนะ อันนี้เป็นหลังคา อันนี้เป็นหลังคา อันนี้เป็นที่นอนเลยนะครับผม
แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนอนให้ดูนะ อุ้ยเหี้ยอะไรแทง
เออทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่านี่ก็จะเป็นบ้านของลูฟี่นะครับ สงสัยตอนนี้เขาหลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านของเขากันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น มันแรงเนาะ นี่นะฮะ โอ้ มันสุดยอดไปเลยทุกคนดูดิ
อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย คุณมารบกวนการนอนผมได้ไงอ่ะ
ไม่มีกลิ่นด้วย
จะถึงหนึ่งแสน sub แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ก็ถ้าถึงหนึ่งแสน sub เดี๋ยวผมจะมาถอนหนอนให้ดูนะ
ฮะ
เออสไลด์หนอนนะ
อะไรหนอน แตก
หืมพี่เต็ก เฮ้ย
เฮ้ย มันแตกเลยไอ้เหี้ย
พี่เต็กเฮ้ยจิบหายละ
แตก
อืมเฮ้ย
เฮ้ย มันแตกเลยไอ้เหี้ย
เต็ก เฮ้ยจิบหายละ